หิบมาค่ะพี่น้อง มาซอยยายดาวตากผ้าเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวซักผ้าค่ะเช้านี้ พอมีพื้นที่ว่างหน่อยก็ได้ซักผ้านะคะ ซักผ้า นี่ก็เป็นผ้าเช็ดโตพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพื้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นผ้าเช็ดโตพื้นใหญ่คลุมโตของเรานะคะ ซื้อมาจาก อ่า โลตัสค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากได้ผ้าดีๆไปซื้อโลตัสนะคะเด้อ ผ้าโลตัส ซับน้ำดีดีค่ะ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนที่รักค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักและก็พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ โอ้ยมื้อนี้อากาศร้อนหลายค่ะพี่น้องจ้าร้อนหลายหลาย เออ พี่น้องก็สิสังเกตเห็นแต่ที่แรกล่ะค่ะว่า <laughs> ยายดาวเป็นหยังจังตากผ้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็มันสิบ่ค่อยแห้งแต่มันก็แห้งแล้วล่ะ เพราะว่า ตรงนั้นสิเป็นแอร์เนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์เนาะค่ะ จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์มันทางมาใส่รถยายดาวไหมค่ะพี่น้องมันร้อนนะคะ มันร้อนบัดที่นี่ บางมื้อยายดาวก็ได้อ่า เอาผ้าห่มกับหมอนลงมาตากเนาะค่ะผ้าห่มมันก็กั้นได้ระดับหนึ่ง บัดที่นี่ ยายดาวสิหอบผ้าห่ม <laughs> ลงมาตากทุกมื้อหลายก็บ่ไหวค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวหอบผ้าห่มลงมาตากทุกมื้อหลายก็บ่ไหว นี่ค่ะ ตากเสร็จแล้วยายดาวก็สิเอาใส่ตรงนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตากมื้อนี้ซักผ้าก็ได้ถังหนึ่งค่ะ มีทั้งปัญหามีทั้งข้อดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ยายดาวก็ได้ตากผ้าซักผ้าเรียบร้อยของยายดาวกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะอยู่กันสองคน <laughs> เฮาน้อยๆก็พอได้อยู่ค่ะ วันนี้ ยายดาวสิเข้าเรื่องนะคะยายดาวสิเอา เอาอ่า แนวกั้นอ่าคอมเพรสเซอร์เนาะค่ะเนาะ ที่ ที่แอร์มันทูมานะคะ มันเฮ็ดให้ร้อน ยายดาวก็เกิดความระวังเนาะค่ะเนาะ เกิดความระแวงระวังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายดาวได้เอาสาดนะคะเนาะ สาดผืนบักหนาค่ะ โชคดีนะคะพี่น้อง สาดสิร้อนมากๆเลยค่ะ บ่รู้ว่ายายดาวคิดออกจั่งใดค่ะ ยายดาวไปเอาสาดมา อ่า ผ้าก็แห้งดีอยู่ ถ้าแม่นบ่เอาสาดใส่นะคะ ผ้าสิกรอบกว่านี้เดะค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ผ้าสิกรอบกว่านี้อีกนะคะ อ่า นี่ค่ะ หลายคนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หลายคนอาจสิ อาจสิเฮ็ดโรงรถ แล้วก็สิมีแอร์ตัวหนึ่งนะคะ อยู่โรงรถจนได้นะคะ เพราะว่ามันเหมาะ เพราะว่าหยังติ โรงรถกับห้องรับแขกมันสิอยู่ติดกัน ทีนี้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย มันก็ต้องอยู่ติดกับโรงรถนะคะ ถ้าคอมเพรสเซอร์แอร์บ่ติดกับโรงรถก็บ่แม่นการสร้างบ้านนะคะ เพราะว่ายายดาวไปเบิ่ง เบิ่งของแต่ละบ้านเพิ่นสร้าง เพิ่นก็เอาติดไว้โรงรถ บาดนี้ปัญหา ที่แรกก็ปล่อยไว้ซะนมนาน รถยายดาวนี่เอาไปจอดไว้ในร่มก็บ่เย็นนะคะ ต้องจอดไว้ในที่ของเขาแบบนี้ แต่ทีนี้มันหน้าร้อนเนาะ มันหน้าร้อนคักร้อนแน่นะคะ เปิดแอร์ตลอดยี่สิบสี่ รถเฮาก็ร้อนเพราะรถเฮาค่ะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้พอยายดาวเอาแนวมากั้นปั๊บ ความเย็นมันก็บรรเทาลงค่ะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะ เฮาสิมาพักเรื่อง อ่า คุยเรื่องปัญหาของคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงกับประตูรถนะคะเนาะ ก็เป็นปัญหาคือกันค่ะ ยิ่งเกิดอุบัติเหตุในเมืองไทยหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจอดรถไว้มันร้อนแล้วมันก็เผาตัวเองจั่งซี้นะคะ ไปค่ะพี่น้อง เราไปนั่งอยู่ในสวนไปคุยกันเรื่องราวของพ่อใหญ่ต่อไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะมา ยามกลางเว็นจั่งซี้ยายดาว อืม <laughs> มาหดน้ำบ้านกับยายดาวค่ะพี่น้องจ๋า อันยามกลางเว็นนี่ ยามกลางเว็นนี่น้ำแห้งดีดีอยู่ดอกค่ะ ร้อนร้อน ยายดาวฉีดบ้านประจำค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวฉีดบ้านประจำ จนกว่าน้ำมันสิเย็น จนกว่าน้ำมันจะเย็นนะคะ น้ำร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งค่ะ ร้อนหลาย เบิ่งดูค่ะ ยายดาวหดน้ำ หดน้ำใส่ฝาบ้านค่ะพี่น้อง สิให้เบิ่งนะคะเด้อ สิให้เบิ่ง ยายดาวหดน้ำใส่ฝาบ้าน ให้มันเย็นเนาะค่ะเนาะ ให้มันเย็น อันนี้มาเว้าเรื่องพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ปัญหาหนักค่ะ ช่วงนี้ กลืนบ่เข้าคายบ่ออกนะคะ จักยายดาวสิว่าจั่งใดสิเลาะช่วยเลาจั่งใดดีเนาะค่ะเนาะ อ่า ยายดาวก็สิขอหดน้ำซะก่อน มื้อเช้าก็หดแล้วล่ะ แต่สิหดอีกเนาะค่ะเนาะ อืม หดเลยค่ะ หดให้มันเย็นพี่น้องเอ้ย หดให้มันเย็น เพราะว่าบ้านเรามันร้อนเนาะค่ะเนาะ บ้านเรามันร้อน หดให้มันเย็น อ่า ย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำใส่กระติกไว้ เพื่อที่ว่า เราสิได้หดน้ำต่อไป กระติกนี่ยายดาวก็ไปหาซื้อ ไปหาซื้อของเก่าเพิ่นมาจ้ะ เสียงเพิ่นจูดศพสาธุ <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวสิมาเว้าเรื่องของพ่อใหญ่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อัน พ่อใหญ่ยายดาวนะ บ่เป็นอันอยู่อันกินค่ะ เลาย้านเลาได้กลับ เลาย้านเลาได้กลับ อ่า ประเทศสวีเดน อืม ยายดาวชวนเลาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้าน แต่เลาบ่ยอม เลาบอกว่า ฉันจะไม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เด็ดขาด จนกว่าฉันจะได้วีซ่าว่าซั่นพี่น้องจ๋า เลาว่าถ้าวีซ่าบ่ผ่านเลาก็ต้องกลับสวีเดน เลาบ่อยู่เมืองไทยเลาว่า ต้องได้กลับสวีเดนเลาว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็จักสิว่าจั่งใดคันพ่อใหญ่เลาตัดสินใจแล้วก็ต้องไปนำเลาเนาะค่ะ ก็มาฟังการตัดสินใจของเลา ก็มาฟังการตัดสินใจของเลาไป ยายดาวก็ใจเสียคือกันเดะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็ใจเสีย ยายดาวก็ใจเสียกับพ่อใหญ่คือกันค่ะ เพราะว่าหยัง เราโทรไปขอเอาหลักฐาน เราโทรไปขอเอาหลักฐานอยู่สถานทูตจั่งซี้เนี่ยค่ะ มันก็บ่ได้ดังใจนะคะ เสียเงินเสียทองตั้งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เสียเงินเสียทองตั้งหลายยายดาวสิบอกให้ค่ะ ยายดาวเสียเงินเสียทอง อืม แบบว่าเพิ่นต่อสายตรงน่ะค่ะ เพิ่นต่อโทรศัพท์สายตรงเนาะค่ะเนาะ เพิ่น เพิ่นบ่มีแอปฟรีบ่มีหยังนะ ผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เป็นค่ะ อืม อันนี้ต้นข้าวมากับแกบค่ะ ลุงเพิ่นเอาแกบมาโพะต้นไม้ ข้าวมันก็เลยขึ้นมานำ เอาแมวมาปล่อยใส่ว่าให้แมวกิน แมวก็บ่กินค่ะ แมวบ่กินต้นข้าว อืม ยายดาวก็กังวลนำพ่อใหญ่คือกันค่ะ จักสิให้ยายดาวเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ จักสิให้ยายดาวเฮ็ดจั่งใด เออ ฉันจะไม่ยอมซื้อ ฉันจะไม่ยอมซื้อ อั่น ฉันจะไม่ยอมอะไรซื้ออะไรเป็นเด็ดขาด เฟอร์นิจอกเฟอร์นิเจอร์ฉันก็ไม่ซื้อ เลาว่า คาเที่ยเลาบ่ได้อยู่ คาเที่ยเลาบ่ได้อยู่ เลาก็บ่ต้องเสียเงินเลาว่า เบิ่งดูพี่น้อง เลาคิดจั่งใดของเลา อืม ยายดาวก็อกอั่งทั่งเทนำเนาะค่ะเนาะ มานั่งคุยกันดีกว่าค่ะพี่น้องจ๋า เรามานั่งคุยกันดีกว่า มื้อนี้น้องงัวบ่มาค่ะ อากาศร้อน อากาศร้อนร้อน วีซ่าพ่อใหญ่ วีซ่าพ่อใหญ่สิหมดเร็วๆนี้ค่ะ วีซ่าพ่อใหญ่จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็คงสิรอเอกสารมาอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ มื้ออื่นก็สงกรานต์แล้ว ก็สิติดยาวสงกรานต์นะคะ ก็คิดว่าเอกสารก็คงสิมาแล้วล่ะ หรือ หรือสิบ่มายายดาวก็บ่รู้ได้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวยายดาวก็หมดปัญญาที่สิช่วยเลาเนาะค่ะ ผู้ใดมีข้อคิดเห็นจั่งใดช่วยยายดาวนะคะ มาคอมเมนต์บอกยายดาวแหน่ค่ะว่าพ่อใหญ่เลามาวีซ่าปีหนึ่งเพราะว่าหยัง อ่า เลาจะอยู่ต่อไปปีหนึ่งนะคะพ่อใหญ่ก็ต้องมี statement ให้เขา มี statement ให้เพิ่นนะคะ แล้วก็สิมีอ่าพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็สิมีประกันสุขภาพนะคะ แล้วพ่อใหญ่เลาก็เฒ่าแล้ว บริษัทประกันก็คงสิบ่อยากขายให้แล้ว แล้วก็ถึงขายให้ก็ได้ปีเดียวค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เลาซื้อประกันไปแล้วจ้ะ นี่ล่ะ ต่อไปก็จักสิเป็นแนวใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาลุ้นช่วยกันค่ะพี่น้องว่าพ่อใหญ่เลาสิได้วีซ่าปีต่อปีบ่ค่ะ เขาเอิ้นว่าวีซ่านันโอเนาะ วีซ่าคู่สมรสค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ยายดาวมีประสบการณ์หลายหลายสิ่งที่ยายดาวบ่รู้ยายดาวก็รู้เนาะค่ะยายดาวพาพ่อใหญ่ไปเดินเรื่องนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้ก็ได้มาจากพ่อใหญ่นั่นล่ะค่ะ ก็เลยให้ยายดาวเป็นนะคะเนาะเฮ็ดเป็นทุกอย่าง บัดทีนี้ข้าสนใจแต่เรื่องพ่อใหญ่เด้บัดนี้เรื่องเจ้าของก็เลยบ่ได้ศึกษานะคะอืมศึกษาหยังติหนึ่งเราเป็นเมียฝรั่งเรามาเกษียณอยู่เมืองไทยเราก็ต้องศึกษากฎหมายคือกันเดะจ้าเฮาบ่แม่นว่าสิมาอยู่ซื่อๆนะคะ เรื่องกฎหมายนี่มันเป็นเงาตามตัวเลยค่ะพี่น้องจ๋าถึงแม้ว่าเรามีทะเบียนสมรสแล้ว อะไรมันก็พลิกแพลงได้พลิกล็อกได้จั่งซี้นะคะอ่าถึงอยู่นำกันมันก็บ่สนิทใจนะคะก็บ่รู้ว่าต่างคนก็สิเบื่อกันมื้อใดก็บ่จัก อันนี้ก็ยายดาวกับพ่อใหญ่ก็คงสิฝากผีฝากไข้ไปนำกันแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ที่มาคุยให้พี่ให้น้องฟัง อ่า หลังจากที่ว่าพาพ่อใหญ่ไปสถานทูตแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปตม.บ่ค่ะ Immigration น่ะค่ะ สิไปต่อวีซาต่อก็บ่ได้ค่ะ ไปสองเทื่อเด้งออกมาสองเทื่อ ต้องไปเอาอิหยังแหน่ ไปเอาอิหยังแหน่ หลายอย่าง เอกสารหลายอย่างค่ะพี่น้องจ๋า ครั้งแรกเอาเอกสารการทะเบียนสมรสออกมาแล้ว ก็ต้องมาแปลเป็นไทย ไทยแล้วก็ต้องเป็นประทับตาของสถานทูตนั้นๆจั่งสิได้ค่ะเฮาสิไปแปลข้างนอกบ่ได้นี่มันช้านำอันนี้ค่ะ บัดทีนี้อ่า พ่อใหญ่ เลาได้คุยสายตรงไปประเทศเลานะคะ ให้สถานทูตประเทศเลา <laughs> ส่ง เอกสารมาให้ทุกอย่าง สถานทูตบ้านเพิ่นคุยง่ายเด้อค่ะ บอกให้ส่งทางอีเมลเพิ่นก็ส่งมานะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยฮ้อนหลายไปค่ะเฮาไปหาย่างคุยกันอีกเถาะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องเฮามาคุยกันต่อจ้ะ ก่อนอื่นยายดาวก็สิขออนุญาตเก็บผ้าเช็ดมือก่อนเนาะค่ะเนาะ แห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ แห้งแล้วเรียบร้อยแดดบ้านเฮาแดดคักคักพี่น้อง มื้อนี้สามสิบเก้าองศาเกือบสี่สิบเอ็ดค่ะ บ่ายสองบ่ายสามนี่ร้อนมากๆเลยนะคะออกบ้านไม่ได้เลยนะคะ อยู่แต่ในห้องนะคะ ค่ำมาห้าโมงแลงก็บ่มีลมอีกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะเก็บผ้าดีกว่าค่ะพี่น้องจ๋า เก็บผ้าเข้าบ้าน เก็บผ้าเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยายดาวก็สิเอา อันนี้ลงไปเก็บไว้ค่ะยายดาวสิเอาอัน แตบไปเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ แตบเสื้อผ้าไปเก็บไว้ค่ะ อืม พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ว่าถ้าเป็นแบบนี้น่ะฉันไม่อยากอยู่แล้วเมืองไทยเพิ่นว่า ถ้าเป็นแบบนี้น่ะฉันไม่อยากอยู่แล้วเมืองไทย ว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย กะจักสิว่าแนวใด ยายดาวก็บอกว่าฟังซะก่อน ฟังเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าเพราะว่าช่วงนี้สงกรานต์ สงกรานต์หยุดยาวเนาะค่ะเนาะสงกรานต์หยุดยาว ก็ บางทีไปรษณีย์เขาก็หยุดเขาอาจจะไม่มาส่งอะไรให้เรา แต่ว่า เที่ยวนี้พ่อใหญ่เรามีความทุกข์หลายๆเด้อค่ะเราบ่ได้มาเล่นมาหัวเรามีความทุกข์หลายจ้ะ เราย้านวีซ่าเราบ่ผ่าน แบบนี้ฉันต้องได้กลับ สวีเดนแน่ๆซั่นว่า ฉันไม่อยู่แล้วเมืองไทยเพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่า กลับก็สิกลับนำกันตั่วข้อยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อืม กลับก็สิกลับนำกันตั่ว เฮ็ดจั่งใดได้แม่นบ่ ผัวไปไสเมียก็สิไปนำตั่วเนาะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด ข้อยว่าตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นมาเพิ่นก็ยังผ่านซั้นดอกว่า อ่าเจ้าเป็นหยังสิบ่ผ่านยายดาวก็มั่นใจจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะปลอบใจเพิ่นยายดาวก็กึบไปตั้งหลายมื้อจนว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อจั่งซั้นจั่งซี้ก็ได้แล่นกระดาษน่ะค่ะหัวหยองหัวฟู ไปแล่นกระดาษกันแล้วออกมาบ้านก็มาเปิดมาเบิ่งมาหยัง มาช่วยกันแก้ไขรายละเอียด <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ร้อนร้อนเหงื่อยายดาวไหลแตกสดๆล่ะค่ะ ยายดาวกราบขอบพระคุณพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านและก็พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปยายดาวค่ะ หากผู้ใดมีประสบการณ์ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกยายดาวแหน่เด้อค่ะว่า วีซาพ่อใหญ่มีเปอร์เซ็นต์สิได้บ่ค่ะสำหรับผู้มีประสบการณ์ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้พี่น้องป้องปายผู้ข้า จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้ร่ำรวยเงินทองปังๆในวันสงกรานต์นะคะ สาธุค่ะ